ดีครับ FC และพี่น้องทุกท่านพามาชมฮะคันนี้ Isuzu นะฮะเป็น All New โฉมแรกปี 12 อัปเกรดนะครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับเลือกใช้เป็น LC1 นะครับตัวท็อปเลยตัวนี้ฮะใหม่ล่าสุดนะครับตัวนี้ใช้หลอดเป็น H11 หรือ H11 นั่นเองนะฮะของเดิมมาประมาณ 29 นะฮะ25 29 นะครับตอนนี้อัปเกรดขึ้นไปนะฮะเมื่อกี้ 80 กว่าลงมาเหลือ 60 กว่าแล้วตอนนี้กำลังจะทำการเช็คนะครับตัวเส้น cut off ว่าถูกต้องไหมนะครับค่าความสว่างหรือความเข้มของแสงอยู่ประมาณ 6,000 เคลวิน color นะฮะสีถูกต้องตามกฎหมายนะครับความสว่างขึ้นมาแล้วนะฮะตอนนี้ฮะกำลังปรับขึ้นมานะฮะเรื่อยๆนะครับตัวนี้รับประกันถึง 24 เดือนนะครับ 2 ปีนะฮะเพชรชิป 4 มิลนะฮะตัวนี้ LC1 มั่นใจได้เลยนะฮะเส้น cut off ถูกต้องแน่นอนนะครับติดหลอดไฟกับเรานะฮะทุกรุ่นนะเราตั้งไฟให้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับส่วนค่าตั้งไฟถ้าเป็นเลนส์ลูกแก้วนี้นะครับเลนส์ลูกแก้วแบบนี้รับตั้งอยู่นะฮะคู่ละ800 บาทถ้าเป็นเลนส์ฮาโลเจนนะครับเรารับอยู่ที่คู่ละ400แต่อันนี้เราตั้งให้ฟรีนะฮะตั้งให้ฟรีโอเคนะฮะฝากไว้ด้วยครับสำหรับใครต้องการอัปเกรดหลอดไฟหน้าให้มีความสว่างกว่าเดิมนะฮะขึ้นมาประมาณ 5-8 เท่านะฮะเลือกใช้ LC1 ตัวนี้ฮะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ